สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อ SUMMER นะคะ หรือชื่อป๊อปนั่นเองนะคะ ก็เป็นรุ่นน้องเป็นน้องของพี่ปริมนะคะ <laughs> ต้องบอกว่าตอนแรกอะตกใจมาก เพราะว่าเช้าอะค่ะ ก็นั่งทำงานอยู่แล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีน้องเนี่ยคอมเมนต์ใน Facebook ว่าแบบโอ้มาจากช่องพี่ปริม มาตามมาจากช่องพี่ปริมครับมาจากช่องพี่ปริมคุงสำลีแมนซัมก็อ๋อคือพี่ปริมเนี่ยเขาเพิ่งลงคลิปไปนะคะเป็นคลิป คู่จิ้นคู่แรกใน TalkTalk นะคะ ก็ ตกใจเหมือนกันนะเพราะว่ามีคนเข้ามาเยอะมากเข้ามาทักทายต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เข้ามาทักทายเยี่ยมเยียนกัน แล้วก็ขอบคุณพี่ปริมด้วยนะคะ ที่ทำให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักซัมด้วยนะคะ จริงๆแล้วซัมกับปริมเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วนะก็แบบไม่ได้เจอกันนานเลยเพิ่งเจอก็ตอนอัดคลิปเนี่ยแหละมีน้องถามมาด้วยว่าพี่ปริมเป็นคนยังไงครับ อันนี้เป็นคำถามที่ พี่ปริมเป็นคนดีค่ะเป็นคนดีคนคนหนึ่งเลยแล้วก็เป็นผู้ชายสุภาพบุรุษนะคะแล้วก็คือบอกเลยว่าเป็นเพื่อนที่น่ารักมากที่สุดเลยคนคนหนึ่งนะคะอันนี้คือพูดจากใจจริงนะคะไม่มีอาการแต่อย่างใด <laughs> ปริมโกรธไหมเนี่ย นะคะพี่เป็นเพื่อนที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะคะต้องขอบคุณด้วยนะคะที่ทำให้น้องๆเข้ามาแล้วรู้จักกันด้วยนะคะแต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวขอฝากไว้เลยละกันนะเพราะว่าตอนนี้ซัมก็มีช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจก็จะมีให้ตามกันนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยรู้จักกันหรือว่ารู้จักกันอยู่แล้วอยากติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะคะจะได้แบบมีกำลังใจนี่นะคะ พี่ปริมอย่าลืมติดตามหนูด้วยนะคะพี่ปริมนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามานะคะจริงๆนี่รีบมามากเลยนะเพิ่งอาบน้ำเสร็จแต่งตัวเขียนคิ้วไม่เท่ากันแล้วหนึ่ง ตาก็เขียนไม่เท่ากันแล้วค่ะได้เท่านี้คือรีบมาอัดไว้ก่อนต้องขอบคุณมากๆแล้วขอบคุณพี่ปริมจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้ไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปิมเชียบเชียบ กดไม่เนี่ย